สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ อีรีน่า Industry Update นะครับผมสรุปข่าวสารวงการอุตสาหกรรมเกมประจำสัปดาห์นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับผมสัปดาห์นี้ฮะก็ได้มีการให้เปิดจอง PlayStation ไฟว์ กันแล้วนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าการจองนะครับผมในเวลา สิบเอ็ดโมงก็เต็มไปอย่างรวดเร็วนะครับผมในหน้าร้านค้าผู้ร่วมรายการนะครับแต่ว่านะครับในส่วนของหน้าร้านหลักของทาง Sony PlayStation ไฟว์ นะครับผมได้เกิดปัญหาครับเว็บล่มครับทำให้ไม่สามารถเข้าไปจองกันได้นะครับจนทาง Sony ฮะต้องบอกมาประกาศนะครับว่าในส่วนของร้านค้าหลักของทาง Sony ประเทศไทยนะครับจะมีการเลื่อนการจองไปก่อนนะครับผมโดยจะมี update รายละเอียดต่างๆในอีกทีในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าในวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นวันจองเลยหรือเปล่านะฮะหรือจะเป็นแค่การ update วันจองใหม่นะครับก็ต้องรอดูฮะส่วนทางร้านค้าอื่นๆครับที่ร่วมรายการนะฮะที่ได้โควต้าการพรีออเดอร์ไปก็มีการรับจองเรียบร้อยแล้วแล้วก็แน่นอนครับเต็มอย่างรวดเร็วนะครับผม ข่าวต่อมานะครับผมเป็น update นะครับที่ อี เอ นะครับผมดูเหมือนว่าใกล้จะสามารถได้ตัวของ Codemasters มาครองแล้วนะครับซึ่งรายงานล่าสุดนะฮะมีการรายงานว่าทาง อี เอ นะฮะได้ยื่นข้อเสนอให้กับทาง Codemasters นะครับผมในการซื้อนะฮะขึ้นไปที่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยเป็นราคาที่มากที่สุดเลยนะครับจากการยื่นซื้อนะฮะซึ่งก็มีหลายๆที่นะครับที่กำลังพยายามจะเข้าซื้อ Codemasters อยู่ในตอนนี้นะครับอย่างเช่นทาง Rockstar นะครับผมแล้วก็ ทู เค Game นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของทาง Take-Two นั่นเองนะครับผมซึ่งมีรายงานว่าจะยื่นซื้อ Codemasters นะครับคราวก่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเหรียญนะครับซึ่งตอนนี้ อี เอ ก็ยื่นข้อเสนอที่มากกว่าให้กับทาง Codemasters แล้วนะครับซึ่งพวกเขาก็กำลังอยากจะได้มากๆนะครับผมสำหรับบริษัทนี้นะครับผมซึ่งก็ครอบครองซีรีส์เกมแข่งรถนะชื่อดังอย่าง Dirt Dirt Rally หรือว่า เอฟ วัน นั่นเองนะครับซึ่ง อี เอ ก็อยากจะได้มาเพื่อผนวกเข้ากับตัวของซีรีส์ Need for Speed ที่พวกเขามีนั่นเองนะฮะก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการดีลครั้งนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นข่าวเกี่ยวกับอดีตประธานฝ่าย อี เอ Sport นะครับผมปีเตอร์มัวครับซึ่งเขาได้ลาออกไปนะครับแล้วในตอนนี้เหมือนจะมีข่าวว่าเขาได้กลับเข้ามาสู่วงการเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการเข้าร่วมกับทางด้าน Unity นะครับโดยเขาจะเป็นฝ่ายบริหารนะครับผมผู้บริหารอาวุโสนะครับในส่วนของกีฬาแล้วก็ Live Entertainment นะครับตัวของปีเตอร์มัวนะครับผมเขาก็เคยทำงานอยู่กับ อี เอ นะครับผมในฝ่ายของ อี เอ Sport Division นะครับเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับ title ต่างๆทั้ง FIFA แล้วก็ Madden นะครับผมแล้วเขาก็ลาออกจาก อี เอ ไปนะครับประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเขาไปเป็น ซี อี โอ ของทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลอยู่พักหนึ่งนะครับผมแล้วก็เขาตอนนี้เหมือนจะกลับมาแล้วนะฮะปีเตอร์มัวครับก็มีประวัติที่น่าสนใจนะครับเขาเคยเป็นทีมงานนะครับผมทำให้กับทางด้าน Sega ในส่วนของช่วง Dreamcast นะครับแล้วก็ทำงานให้กับทาง Sega มายาวนานนะครับผมแล้วก็ไปเป็น Corporate วี พี นะครับผมให้กับทาง Microsoft ด้วยนะครับทำงานในส่วนของ Xbox นะฮะแล้วก็มีส่วนในการเปิดตัวเกมมากมายนะครับทั้ง Halo ทู นะครับผมหรือว่า Grand Theft Auto ภาคที่สี่นะครับผม ข่าวต่อมานะครับผมเป็นของทางฝั่ง Apple บ้างนะครับผมโดยตอนนี้ครับมีรายงานว่า Apple นะฮะสนใจครับแล้วก็กำลังทำนะฮะในส่วนของตัว วี อาร์ Headset อยู่นั่นเองนะครับผมโดยการกระโดดเข้ามาเป็นคู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับผมในวงการ วี อาร์ นะครับผมหรือว่าการเล่นเกม วี อาร์ เนี่ย Apple นะครับผมก็สนใจในจุดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็กำลังพยายามพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองนะครับในการที่จะสร้างเกม วี อาร์ หรือว่าสื่อ วี อาร์ ต่างๆนะครับของตัวเองอยู่นะครับโดยที่ผ่านมาก็มีโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมเรียกว่าโปรเจกต์ Titan นะครับซึ่งเป็นเกมขับรถนะครับผมสำหรับในส่วนของ วี อาร์ ของ Apple นะครับโดยพวกเขามีแผนจะวางไว้เปิดตัวนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับส่วนตัว วี อาร์ Headset เนี่ยมีกำหนดจะเปิดตัวนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งจากรายงานของ Bloomberg นะครับผมก็บอกว่า Apple Standalone Device วี อาร์ เนี่ยก็จะรองรับทั้ง วี อาร์ แล้วก็ เอ อาร์ Technology นะครับผมพร้อมกับมีฟังก์ชันมากมายทั้งเกมวิดีโอนะครับแล้วก็การสื่อสารต่างๆนะครับตามสไตล์ Apple นะฮะซึ่งก็เน้นไปที่ตัวผู้ใช้งานอยู่แล้วนะครับผมศักยภาพของ Apple นะฮะซึ่งอุตสาหกรรม วี อาร์ นะครับผมก็กำลังเติบโตขึ้นอย่างสูงนะครับผมแล้วก็ต่อเนื่องนะฮะในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีการคาดการณ์ไว้ว่า วี อาร์ Headset นะครับผมจะสามารถจำหน่ายได้ สี่สิบห้า ล้านชิ้นนะครับรวมกันทั่วโลกนะครับซึ่งก็เป็นแนวโน้มที่น่าสนใจในการกระโดดเข้ามาทำงานในส่วนนี้ของ Apple นะครับ ข่าวต่อมานะครับผมเป็นของทางฝั่ง Capcom กันบ้างนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยในปีที่ผ่านมานะครับก็รู้สึกโอเคนะครับผมแล้วก็รู้สึกดีมากๆสำหรับปีนี้นะครับเนื่องจากกำไรนะครับผมใน quarter แรกนะครับผมที่น่าพอใจนะครับโดยผลก็มาจากซีรีส์อย่าง Resident Evil แล้วก็ Monster Hunter นั่นเองนะครับซึ่งทาง Capcom เนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าวิดีโอเกมแฟรนไชส์ที่ได้รับความนิยมของเขานะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ Resident Evil ทรี แล้วก็ Monster Hunter World นะครับผมในปีที่ผ่านมาทำให้พวกเขาเนี่ยมีกำไรได้ค่อนข้างน่าพอใจเลยทีเดียวนะครับพวกเขามีรายได้นะครับผมในปีที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ล้านเยนนะครับผมแล้วก็มีกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเยนนะครับผมซึ่งค่อนข้างโอเคทีเดียวแล้วก็พวกเขากำลังตั้งเป้าหมายเอาไว้ในปีนี้นะครับว่าเขาจะทำให้ได้ถึง เก้าหมื่นสองพัน ล้านเยนนะครับผมสำหรับปีที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับจากการที่พวกเขาเนี่ยเปิดเผยว่า Monster Hunter Rise นะครับผมบน Nintendo Switch เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับการ Pre-order นะครับแล้วก็มากกว่าที่พวกเขาคาดหวังไว้มากๆเลยนะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อไปสำหรับ Capcom นะครับผมที่ดูเหมือนจะดีวันดีคืนนะครับสำหรับค่ายเกมนี้นะฮะในการปล่อยเกมออกมาแต่ละปีนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ครับก็ทาง Activision Blizzard นะครับมีการออกมาเปิดเผยนะครับผมเรื่องการพัฒนานะครับ Motion Capture รูปแบบใหม่นะครับที่ให้ความสมจริงมากขึ้นสำหรับตัวละครในเกมในอนาคตของพวกเขานะครับโดยในส่วนนี้นะครับพวกเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพวกเขากำลังใช้ Motion Capture ที่มีการแสดงผลแบบใหม่นะครับผมมีการคำนวณแบบใหม่นะฮะสำหรับเกมใหม่ๆที่ออกมาทั้ง Call of Duty นะครับผมหรือว่าจะเป็น Overwatch สอง นั่นเองนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีการเริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยต่อสาธารณะตั้งแต่ปี สองพั พันสิบเก้า นะครับ แล้วก็พวกเขาใช้งานจริงมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วพวกเขาก็บอกว่าเทคโนโลยีนี้นะครับจะเป็นการแสดงผลนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของใบหน้านะครับผมได้อย่างสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการคำนวณระหว่างวัตถุจริงนะครับผมกับตัวโปรแกรมเนี่ยที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอบสนองกันได้ดียิ่งขึ้นทำให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอดูกันครับว่าสิ่งนี้นะครับผมของทาง Activision Blizzard นะครับผมจะออกมายอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับ ซึ่งคาดว่าปีนี้ก็น่าจะเริ่มได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ Industry Update ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ติดตาม Erena ได้นะครับผมทั้งแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์นะครับผม Erena เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ